สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมแอดจาจิก้า8ช่วงนี้ไม่ได้อัดเมกาแมนปลอมเลยว่ะ ก็เนื่องจากว่าลบไปแล้วนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากลบไปแล้ว
คนดูไม่ชอบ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 มากเลย ไม่ชอบ
ก่อนครับ คือเนื่องจากว่า เมื่อวันที่คลิปไปใช่ไหมจำไม่ได้ ขอแสดงความยินดีของขวัญของคุณอำพราง คืออะไร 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 เมื่อคลิปที่แล้วก็ลืมเขียนว่าสอนเล่นนะครับ ลืมเขียนไอ้เฮดเคเอ้ย อำพรางคืออะไรอำพรางคืออะไร มีใครรู้บ้างไหมครับ น่าจะให้พวกปืนพวกอะไรนะ อำพรางคืออะไรวะ มันก็ให้ตั้งนานแล้วเนาะปืนอะแต่อำพราง รอดหน่อยนะครับ นี่ครับได้ จำได้ใช่ไหมครับ จะข้ามฉากนี้ไปนะครับ แป๊บนึงครับ ก็เก็บของมาแล้วครับ ไปแล้วครับ จำได้นะครับว่าตรงนี้จะมีของไอ้เหี้ย เสียเลือดเอาไม่เสียเหี้ย ก็ลงไปลองดูนะครับ ต้องดูโฆษณา ถัดไป ก็มาแล้วนะครับ โอ้ยอะไรเนี่ยโฆษณา ออกสิวะ แป๊บนึงครับ Yes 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 ออกไม่เล่นใหม่ นี่ด่านนี้ครับ เก็บ เพื่อรับปรุงประสบการณ์ ปิดโฆษณาในร้านเพื่อปรับปรุงประสบการณ์เกมของคุณ เกมค้างอีกแล้ว ต้องกดออกเข้าใหม่ ให้กดออกเข้าใหม่ทำไมวะ เกมมันค้างครับโอ้ยก็ถึงแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ามึงจะค้างอีกนะ เฮ้ยได้แล้วครับ นี่ครับได้ครับ บอกเลยว่าทางขวาจะเป็นเก็บกระสุนนะครับ นี่ไงเก็บกระสุน ก็เสียงรบกวนอะไรก็ไม่เป็นไรครับ เนื่องจากน้องดูอุลตร้าแมนปะทะสปันบ๊อบครับ แค้นมากเลยสปันบ๊อบชนะได้ไงวะมันตัวใหญ่กว่าล้านเท่า ขนาดอุลตร้าแมนตัวใหญ่กว่านะสปันบ๊อบยังชนะ มีทุกตัวนะยังแพ้ ให้คิดดูใครชอบดูอานะคงต้องผิดหวังน้ำแย่ดูอาแพ้ครับเลเจนด์ก็แพ้เหมือนกันคิงก็แพ้ ใครสู้กับมันก็แพ้ ถ้าใครอยู่ตรงนี้ครับไม่อยากเก็บศูนย์ก็ทางซ้ายครับ แรกๆแล้วนะครับ แนะนำขวานะครับซ้ายมันจะเป็นไอ้รูเมื่อกี้ที่เห็นใช่ไหม นี่ครับก็จะเป็นอะไรวะที่อยู่อาศัย ที่พักอาศัย ก็ปิดก่อนครับจะมีเซฟครับ นี่ครับ ใช่ นั่นไงกูว่าแล้ว ต้องปิดเน็ตนะครับโฆษณาถึงจะไม่มา ไปเลย บังคับให้ดูอีกเลย ก็เสร็จแล้วนะครับ เอาแหลกแหลกแหลก ไปตรงนี้ ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ แนะนำให้เลี้ยวขวานะครับ เพราะว่าเลี้ยวซ้ายมันจะงง เหมือนผมต้องไปดู YouTube เอาแล้วค่อยจะมาอ่านให้พวกท่านดูได้ กระโดดยากหน่อยนะครับ อย่าลืมนะครับอยู่ในโหมดผี ทางนี้ครับ จะเป็นทางที่เราได้เจอพ่อของเรา เดี๋ยวให้ดูคัสซีนก็ได้ ลูกชายไว้ เล็กๆน้อยๆ หมายถึงหำใช่ไหม ตอนนี้ทุกอย่างจะถูกต้องกับคุณ ฉันนำทางได้ดีในถ้ำ และศึกษานิสัยของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ดังนั้นแค่นั่งเฉยๆ ฉันจะล็อกประตูปล่อยปืนลูกซองให้คุณ ฉันจะพยายามไปที่ด้านล่างสุดของถ้ำ ด้วยเราสามารถระเบิดของ กันของไป ประมาณว่าไอ้ตรงถ้ำที่เรามาเนี่ยแกเอ้ยลืมบอกไปว่าชุดแม่งเปลี่ยน ได้ไงวะ นี่ครับเขาจะทิ้งปืนลูกซองมาให้เรา เอามาดิ เจ็บ ทำไมมันมี6ลูกวะ ก็ไม่ต้องยิงไอ้ตรงนี้ครับ นี่ครับ ที่เขาบอกว่าไอ้ตรงหมดตันนี่คือนี่ ตอนนี้ achievement คือหาพ่อของเรา ก็จะอยู่ใน episode หน้านะครับ ไม่ดีกว่า episode นี้แหละ ก็คลิปก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากดูต่อ episode หน้านะครับ จะ10 นาทีแล้วอะ ต่อด้วยกัน ก็ได้แล้วนะครับ6 โมงยังไม่ถึงหนึ่งเลยหว่า โอเค ที่พักอาศัย มันมืดมากครับ แล้วก็ save ใช่ ออกไปข้างนอกก่อน ตรงนี้ถ้าเล่นในโหมดยากมันก็จะยากจริงๆอะ เพราะมันจะมีตรงนี้ดักอยู่ มัน เนื่องจากนี่เป็นโหมดผีนะครับ ไม่ต้องผ่านเดินผ่านไปเลย ไอ้ตรงนี้ซ้ายหรือขวาซ้าย ผมจำทางได้อยู่ ซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้าย จับหีบ จับกล่องสิไม่ใช่หีบ จึ๊บวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ปีนขึ้นไป ขวาใช่ไหม เออขวาขวาขวา เอาขวาทางตันนี่หว่าลืม ซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้าย แล้วก็ขวา ขวาอีก แล้วก็ซ้าย ซ้ายมั้งเออซ้ายซ้ายซ้าย แล้วก็ตรงไป นี่มันนี้ จึ๊บ แล้วก็กระโดดไปฟังนึงให้ได้อะ11 นาทีแล้วต้องรีบ ต้องรีบ โอ้ที่อัพพักก็ใส่พอดีเลย เปิด ปิด เจ็บเจ็บโอ้โหโอ้โหคุณท่านผู้ชมดูครับ เซฟไปตรงนี้ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็พูดไปเลย subscribe ไงเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ บ๊ายบาย